ทุกคนความฝันเราเป็นจริงแล้ว ตอนนี้เราเก็บไข่มา 4.6 แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไป นี่ อ้าว มันบอกต้องเปิดอันนี้ก่อนเวรกรรมแล้วมันแบบ SP นี่โอ้โหตายให้ตายเถอะตังค์ไม่พอหลบเราเก็บไข่มาเสียเวลาฟรีเลยเวรกรรมทำไมน้องไม่บอกพี่เร็วกว่านี้เนี่ยฮะ ให้ฮะคนดู โอ้น้องบอกช้าเนี่ยอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานสรุปว่าเปิดไม่ได้โอ้เวรกรรม ไม่เป็นไรฮะเอาไข่มาสุ่ม ทางซ้ายนี่ก็ได้ น้องมันบอกว่าเปิดไม่ได้อ่ะ มาสุ่มต่อ เราสุ่มทางซ้ายนี่ก็ได้ มาสุ่มทางซ้ายนี่เองเมื่อยเนี่ยกดเองด้วย เว้ยเจเนอรี่มาด้วย โอ้โห ไปสุ่มไปเลยสุ่มเลย ไปเราไข่ที่เราได้มาเนี่ย 4-5 ล้านเนี่ยสุ่มนี่ก่อนก็ได้ ไปมันต้องได้ดีสักตัวผมว่าต้องแบบ ต้อง secret ต้องมาแหละ4 ล้านเนี่ยดูดิผมเก็บไข่มา4 ล้าน secret มันต้องออกสักตัวแล้วล่ะ อ่ะถ้าไม่ออกก็ลบเกมทิ้งคอยดูคนดู เก็บมา4 ล้านเลยนะ ถ้าไม่ออกนี่ร้องไห้นะ โห legendary นี่มารัวๆเลย คนดูอ่ะดูเอา ไป โอ้ไม่ออกนี่ก็ร้องไห้อะบอกเลย นี่เหลือ3 ล้านนะแป๊บเดียวเองตังค์จะหมดแล้ว ดู เหลือ 2.8 แล้ว โอ้ ทีละเราสุ่มทีละ900,000ไงเอ้ย90,000ไม่ใช่900,000เฮ้ยไม่ออกจริงเหรอ secret ไม่ออกจริงเหรอ ถามจริง เฮ้ยถามจริง ไม่ออกจริงดิเหลือ 2M แล้วนะ เฮ้ย ต้องมาแล้วล่ะได้แต่แครอทโง่ แครอทโง่นี่68% โอ้โหดูดิ legendary โผล่มาอีกแล้ว 0.01 ไม่ออกสักตัวเหรอ ให้มันสว่างอยากเห็นสักตัวเนี่ยเป็นบุญตาหน่อยสิ มาสักตัวเถอะไปเป็นให้บุญตา เดี๋ยวก่อนช่องสัตว์เลี้ยงเต็มยังเนี่ย ตรงนี้ตอนนี้ซ่อนสัตว์เลี้ยงหูจะเต็มแล้วนะเราผสมกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแครอทตอนนี้แครอทเราคูณ70แล้วนะ เดี๋ยวเราใส่ ไปเลยตอนนี้ แบบ เบอร์บังอ่ะสมต่อ ดูช่องก่อนนะเมื่อกี้ช่องจะเต็มยัง ช่องเหลือ40 แล้วโอเคต่อครับผม ก่อนเรามีอัปเกรดตรงนี้นี่ว่าอัปเกรดช่องได้ปั๊บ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  max ครับผมปั๊บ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 เอาเต็มครับผมต้องซื้อไม่มีตังค์อันนี้ช่องเก็บของเรา143 143แล้วนะ โอเคผสมเบสใส่โอ้โหตอนนี้คลิกคูณ900เพชรนี่ได้เยอะมากโอเค มันจะกดทำไมกดอันนี้ดิ มา น้องก็ดูเอา4 ล้าน 4 ล้าน 4 ล้านกว่าไข่นะ ได้แต่ legendary secret ไม่มา โอ้โห ท้อเลยนะ โอ้โห legendary ออกรัวๆ โอ้โห ทุกคนดูตอนนี้ไข่เหลือหลักแสนแล้วนะ ดู โอ้โห legendary ออกเกิน ออกเยอะเกิน secret ไม่มาเลยอ่ะทุกคน ท้อนะ โอ้โห legendary อีกแล้ว secret มาสักตัวเถอะ secret เถอะ secret มาเถอะ secret มาสักตัว มาเถอะ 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 ไม่มาเลยทุกคน หมดแล้วครับผม หมดแล้วฮะ ไข่หมดแล้ว ผมได้แค่ทีละครั้งเงี้ย เอ๊ะ ผสมต่อ ปุ๊บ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  ใส่เบสไปเลย ตอนนี้คือแบบ ได้ไข่ทีละ700นะ ไม่ได้แบบคูณนะ คือได้700หน่วย โอ้คือแบบ ยากนะ เล่นยากเหมือนกัน นะพี่ว่ายากนะสำหรับพี่ว่ายากนะ ฟาร์มยาก ยากกว่าอีก map หนึ่งที่เคยเล่น นะ เฮ้ย อันนี้ก็ rebirth auto rebirth ไปแล้ว auto rebirth ไปแล้ว เก็บเพชรได้ทีเท่าไหร่ดูไปเก็บเดินเก็บเพชรได้ดิ แปะ โอ้โห ทีละสองทีเลยนะ ดูดิ คือแบบ200ที พอเก็บปุ๊บ ขึ้นศูนย์ข้างหลังอะคือแบบขึ้นปื๊ดป้าเลย เนี่ย ได้ละปั๊บ นี่ขายอีกเวลเดียวเต็ม เท่าไหร่1 จุด เดี๋ยวหาก่อน หาเพชรก่อนปึ๊บปึ๊บ อัปเกรดน่าจะเต็มแล้วทุกคน ตอนนี้คืออัปเกรดผมเต็มแล้ว หมดแล้ว อัปเกรดไม่มีอะไรแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่ต้องซื้อ พวกนี้ต้องซื้อ ใช่ไหม ต้องซื้อ เต็มหมดแล้ว แผ่นนี้ก็ เอาไป boost ได้เฉย boost คือพวกนี้ ปั๊บปั๊บโอ้แต่มันก็ใช้นี่เพิ่มนะ ใช้แบบอะไรอ่ะ มันก็ยิ่งแพงขึ้นนะ ถ้าเรา boost เวลาไปเรื่อยๆ เห็นปะ คือมันยิ่งแบบเปลือง ถ้าเราไม่ได้เล่นก็คือมันน่าจะเปลืองน่าดู โอเค แต่เพชรมันหาฟรีไงนี่ไง เพชรมันหาฟรี พิวพิว นะ ทำได้อีก มีแล้วนะ มีแค่นี้ เป็นอะไรไม่รู้ อ่ะ ลองดู เฮ้ยมันพี่ว่าต้องมีโค้ดบ้างนะ โค้ดใช่ไหมมีใครมีโค้ดแจกบ้าง นี่ map ชื่ออะไร เนี่ยใครครับ ใครเล่นนานๆหลายๆชั่วโมงอะ นำให้อัพนี่เยอะ นี่อัพไปเลย boost ไป ไง มันมีโค้ดไหม แบบนี้มีโค้ดไหม แบบนี้มีโค้ดไหมทุกคน เดี๋ยวหาโค้ดก่อนขอพิมพ์ก่อน เดี๋ยวขอหาโค้ดก่อน map นี้ชื่อว่า อะไรนะ Roblox Click Clicker Clicker อะไรนะฮาอะไรนะ ฮาวอล์กเหรอฮาวอล์กโค้ด มีโค้ดด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะหาโค้ดก่อน โค้ดที่มันใช้ได้ working ผมจะลองใส่โค้ดดูนะว่าโค้ดจะบวกอะไร S S เตอร์ iter ป่ะ iter ปั๊บ เฮ้ย อะไร เฮ้ย สมออะไรสักอย่างไปดูดิ ได้มา โอ้ โคตรกากเลยทุกคนคูณ100โถ่เอ้ยไอเรานึกว่าดีโคตรกากมาก ทุกคนลองดูดิ ลองอันนี้ดิ คนนี้บวกอะไร ปั๊บ อ้าวใช้ไม่ได้ทุกคนโค้ดนี้ โค้ดน่าจะเก่าแล้วมั้งอันนี้น่าจะเก่าแล้ว ลองใหม่ดิ ลองใส่ไปดิ เก่าแล้วทุกคนไม่ได้นะ โค้ดเก่าแล้วฮะ ลองโค้ดดิ เฮ้ย เฮ้ย โค้ดอะไรวะเนี่ย โอ้โหทุกคน กากเหมือนเดิมฮะ นะโค้ดนี้กากเหมือนเดิมบวกตัวบวก100คลิกเอง ไอเราก็นึกว่าโหด ไหนลองดูดิ ลองดูดิโค้ดใส่โค้ดอีกโค้ดหนึ่งดิ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรโคตรเท่เลยทุกคน ดู damage ดิ เฮ้ย 20,000 ถามว่าน่าเกลียดไหม ลองใส่เบสดิ เฮ้ยมันไม่ถูกจับเข้าไปใส่แสดงว่ากากนะทุกคนใช่ไหม เฮ้ยมันเป็นตัวที่แบบ limited นะทุกคนก็จะลืมไปใส่โค้งใส่โค้ดนะตามที่พี่เลยใส่ตามพี่เลยน้อง เฮ้ยจะบอกนะว่าโค้ดมันยังแบบใช้ได้บางอัน อันก็ใช้ได้ไม่ได้แล้วลองพี่ อันนี้อะ ไอคนนี้เติมได้เหรอเมื่อกี้มันเด้งเข้าไปตรงเนี้ย มันเด้งขึ้นไป เฮ้ยลองดูดิ โค้ดใส่เนี่ยโค้ด Google นะเนี่ย เอาดูดิ เฮ้ยตัวมันเท่มากเลยนะแล้วผมมาดูว่าโอ้โหโคตรกากเลย <laughs> พอมาดูแล้วคือกากมากเลยทุกคน เราก็นึกว่ามันแบบมันตึงไงเรานึกว่ามันตึง ลองใส่ไปดิ ไป โอ้โหเตะสวยสีโคตรสวย มาดูจริงๆโอ้โหแล้วเม็ดกากจัด กากจัดสัมผัสได้ ทุกคนเดี๋ยวเราดู ดิ ขอรับ โอ้โห มันแจกเพชรฟรีนะสำหรับแบบคนแบบเพิ่งเล่นใหม่อ่ะทุกคนเข้าใจป่ะ ล้มแบบ เล่นใหม่อะไรเงี้ยลองดูโค้ดอื่น โค้ดมันมีไหมมันโค้ดเกมนี้ถือว่า เฮ้ยทุกคนที่ได้อะไรมาไม่รู้อ่ะอ้าว เป็นป้ายสักอย่างอ่ะเดี๋ยวดูดิ มันเป็นตัวเฮ้ยทุกคนโหโคตรกาก กากจัด <laughs> เราก็นึกว่าแบบมันจะโหด เนี่ย ดูดิ โค้ด มันเป็นโค้ดไอ้นี่นะเว้ยโค้ดสัตว์เลี้ยงที่แบบกากที่สุดในโลก กากมากเอามาใส่ดิ <coughs> โอ้โห โอ้โหกากทุกตัวทุกคน นะ ไปหาเอาใน Google นะโค้ดนะไม่ก็พิมพ์ตามพี่นะน้องจะบอกเลยว่ากากทุกตัว นะเท่าที่ได้มาคือกากทุกตัว ขอโค้ดที่ไม่รู้ <laughs> โอ้โหพี่จะรู้ไหมเนี่ยขอว่าที่พี่ไม่รู้ เดี๋ยวพี่จะไปสุ่มไข่ต่อข้างบนต่อ โอเคใช้ให้หมดครับ secret ต้องมาแล้วล่ะผมว่า secret มันต้องมาบ้างดินี่ความได้ 1.9คือแบบ ผมมีแต่ legendary โผล่มา secret ไม่โผล่บ้างเหรอ ฮะ คนดู มาต้องให้พี่ได้สักทีได้น้อง มาเถอะ โห legendary อีกแล้วฮะ แล้ว rebirth ใช้เท่าไหร่ rebirth ใช้ทีละโอ้ เรา rebirth ไปอย่างนี้ดีกว่าเรา option rebirth ก่อน เราจะไม่ใช้นี้ละเราเป็นอันนี้แทน แบบ x s x s x ไปเลย rebirth แบบ s x ไปเลยนะ ไปแล้วก็อันนี้ต่อ จั่วสัตว์เลี้ยงต่อ เฮ้ย godly โผล่อีกตัวแล้ว โอ้โหนานๆ godly จะมานะทุกคน แบบ ยากมากที่ godly จะโผล่มานานๆที ใส่เลย best ไปเลยโอ้โหตอนนี้ พลิกทีละล้านแล้วทุกคน ล้านนะยังไง ปืดปาดปืดปาดปืดปาด legendary อีกแล้ว คืออยากได้ secret สักตัวเนี่ย ถ้าได้ secret สักตัวนะผมจะเลิกเล่นเกมนี้เลยฮะ ผมจะเลิกเล่นเกมนี้เลย โอ้โห legendary อีกแล้ว นะถ้า secret ผมมาสักตัวนะผมเลิกเล่นแบบนี้แล้วโอเคป่ะ เท่ากับเราบรรลุไงบรรลุเลย บรรลุในสัจธรรม โอ้ legend มาสองตัวซ้อน เป็นปุยมุ้ย เฮ้ยทุกคน ไปเลิกเล่นครับไปทุกคน มาเราได้เวลาเลิกเล่นแล้วครับ secret โผล่มาแล้วครับไปได้เวลาเลิกเล่น มาเมื่อกี้ secret อะไรโผล่มาทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวก่อนตัวไหนเนี่ยจะได้มาเมื่อกี้ ตัวไหนอ่ะ อันนี้ป่ะไม่ใช่ดิ อันนี้ป่ะไม่ใช่ดิกากเกิน ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ เอาหายไปไหนอ่ะ เอา มันหายไปไหน อ๋อนี่ตัวนี้ โอ้โห 300,000 ป๊าดตัวเดียว 300,000แล้วคุณไอ้นี่อีก300ดู ใส่เบสไปเลย ดู ตอนนี้ไข่ทีละพัน โอ้โหตัวเดียว300,000ป๊าทุกคนได้เวลา ไปแล้วครับเลิกเล่นแบบนี้ฮะ คุ้มแล้วฮะ แต่น้องเขามีแล้วนี่หว่าเนี่ยน้องเขามีแล้วเนี่ยน้องเขามีแล้วเนี่ยเห็นไหม ใช่ไหมตัวเดียวกับน้องนี่แน่เลยเนี่ยตัวเนี้ยกลมๆ แน่เลยเนี่ยเห็นมันมีตากลมๆ ตัวกับเหมือนที่น้องเขามีเดี๋ยวรอมันหันหน้ามาก่อนดิ ใช่ไหม ใช่ไหมหันหน้ามาดิ ใช่เลยเห็นไหมตัวเดียวกับที่น้องเขามี3ตัวเนี่ยเห็นไหมน้องเขามีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4ตัวนะตัวเดียวกันนะฮะ โอเคป่ะทุกคนได้เวลาเลิกเล่นแบบนี้แล้วผมได้แล้วบรรลุ